อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศเนาะ กัปตันกำลังเช็คของเช็คเครื่อง กำลังสตาร์ทพารามอเตอร์เนาะ โดยจะมีทีมงาน ผู้ช่วยสองคนอันไหนเป็นหัวหน้าใหญ่เนาะอืมสังเกตการณ์เบิ่งทางนอกเนาะภาพผู้รับออเดอร์ ประมาณนี้นี่อ่าตอนนี้กำลัง safety แขกเนาะ ในการ <coughs> ขึ้นพารามอเตอร์โน่นนี่นั่น อืม safe ทุกอย่างมีหมวกกันน็อก อืม ครบคำ safety โน่นนี่นั่นครบสุด อ่า จัดให้เนาะลูกพี่ใหญ่เขา เกียมแล้วสตาร์ทอะไรธรรมดา
เด้ครับเดี๋ยวไปตามคนนี่เลย
อ่ะเอินเกียมแล้วตอนนี้นะ เร่งเครื่อง อันนี้ภาพบรรยากาศกำลังขึ้นเนาะ เดี๋ยวสิ มาถ่ายตอนลงอีกบัดหนึ่งเนาะ ประมาณนี้นี่เริ่มแล้วสตาร์ทแล้วเอาลุยลูกพี่ใหญ่ ขึ้นแบบ smooth หลายอ่า ขึ้นไปแล้วใช้เวลาประมาณ เอ่อสิบห้านาทีเนาะ อันนี้เราจะมา ถามข่าวๆหน่อยนึงเกี่ยวกับหัวหน้าติเฮาในมื้อนี้ลูกค้าหลายบ่อืม วันนี้เพิ่น <coughs> ลูกค้าหลายบ่หัวหน้าใหญ่ จักคนมื้อนี้ฮอดร้อยบ่
อ๋อแปดคนตอนแรก
แปดคนเนาะตอนแลงเนาะเฉพาะตอนแลง
นะเอาลายบ่ได้เดี๋ยวมันมืด
เอาหลายบ่ได้เนาะมันมืด บ่แท้บ่นี่ <laughs> เออ อ่าอ่าแนะนำแนะนำอ่าซื้อ บริษัททัวร์ได้ไหมฮ้านทัวร์เนาะซื้อฮ้านอีสังเนาะหัวหน้า
อ่าบริษัทวัฒนาทัวร์เนาะ
วัฒนาทัวร์เฮือก็
เออตัวนี้พารามอเตอร์เป็นของวัฒนาทัวร์
วัฒนาทัวร์เนาะ
อืมเอาร่วมบริษัท สองบริษัทฮุบเข้ากันเด้
โอ้แต่ว่าเราเปิดได้จักปีแล้วหัวหน้าใหญ่
อืม โอ้บ่ได้สามปีแล้ว
สามปีสี่ปีเนาะเข้าปีที่ห้าเนาะ
แม่นล่ะ แม่นแม่น
ประสบการณ์นักบินส่วนหลายมาแต่
โอ้สุดยอดนักบิน
มาแต่ฝั่งไทยเนาะ
มาแต่ฝั่งไทยระดับอาจารย์เบิดเลย
อะไรอาจารย์มาประสบการณ์ก็ประมาณสิบเจ็ด สิบแปดปีเนาะ
โอ้แม่นล่ะ นักบินก็สี่สิบห้าสิบปีแล้วเด้
เฉพาะนักอายุนักบินนะโอ้แล้วประสบการณ์จักปี
แม่น ประสบการณ์เนี่ยโอ้บ่เว้าถึงเลยหลาย นับไฟบ่ได้เลย
<laughs> มองบินก็หลายเนาะอ่ะขอบใจหลายๆเด้อหัวหน้าเด้อสิถามเบิ่งตอน landing ของพารามอเตอร์เพิ่นมีลักษณะประมาณใด smooth ส่ำใดเนาะ อันนี้ก็จะเป็น stadium ในการขึ้นลงของพารามอเตอร์เนาะ ของบริษัทวัฒนาแล้วก็มีบริษัทขันมาก ของไอติเนาะ เป็นร่วมกันมาเป็นกิจกรรมเจอ skyline เนาะ หรือว่าเป็นทาง ทางเทิงเนาะเอออันนี้ก็จะพามาเบิ่งบรรยากาศอ้อมๆเนาะ อ่าบรรยากาศตอนแรงอันนี้ขวามือนี่จะเป็นคอกงัวคอกไก่เนาะ หรือว่า เป็นสวนสัตว์เนาะ เพื่อให้นักท่องเที่ยว อ่าเพิ่นได้มาเบิ่งบรรยากาศมีแบะมีม้ามีงัว มีหมูพร้อม อ่าบรรยากาศชิวๆอันนี้ความสูงประมาณสองร้อยกว่าเมตรเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเลยบรรยากาศตอนพารามิเตอร์มันลงเนาะมันจะมีลักษณะประมาณเละลงเลยสองเครื่องนี่ ลักษณะประมาณนี้ นี่แล้ว นี่ smooth ขนาดเลย ว้าว สุดยอด อ่า อันนี้จะเป็นลำที่สองเนาะของ พี่นัทประมาณนี้นะนี่เบเล่กำลังตอนแล้วกำลังแล้ว เปิ๊บตีโค้งมาแล้ว นี่อันนั้นลงเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยเนาะ จะมีทีมงานน้องๆมาซุ่มแซวน้อยนึงมานี่ อ่ากำลังตีกลับแล้วบัดนี้ กำลังโค้งกลับเนาะ สุดยอดเลย ประมาณนี้ ตีโค้งมาแล้วโค้งมาแล้ว อย่างเท่ อ่ามาเบิ่งกันมาเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิลงสมุดส่ำใด นี่ อย่างเท่อย่างเฟี้ยว อ่ามีเบิร์นอีกบัตรหนึ่ง บ่ธรรมดา อ่าไปที่มาบ่ฮอดจอดบ่ถึงอยากมาเล่นกิจกรรมทางอากาศเนาะแนะนำ Hot Air Balloon เรือ พารามอเตอร์เนาะสามารถติดต่อได้ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็ อ่าเก้าสามสี่สาม เก้าหนึ่งสี่ศูนย์เนาะ Smiler Tour Guide เป็น local supplier อยู่ vangvieng โน่นนี่นั่นเนาะ กำลายางลองเฮือตอนนี้เอาอัน paddle boat มาแต่มันจะแตกต่างกับคายักอันนี้สิยืนพายก็ได้นั่งพายก็ได้เนาะ นี่อ่ากัปตันเพิ่นกำลังปลด อุปกรณ์โน่นนี่นั่น ให้หมดแล้วเนาะอ่าเฮาสิมาเบิ่งใกล้ๆเพิ่น เพิ่นสิขึ้นอีกรอบสองบ่ อ่าเพิ่นกำลังจัดแจงพารามิเตอร์อีกบัดหนึ่ง อืม นี่เก็บเมียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สิมาถามอ้ายเพิ่นเบิ่งว่า เป็นจังได บินยากบ่หัวหน้ามื้อนี้อากาศเป็นจังได อากาศ
อากาศขาวมาก เอ้ยไม่ใช่ครับ
อากาศอีหยังคะ
อากาศดีมากเลยครับวันนี้อากาศ
อากาศดีเนาะ
เนียนอยู่ครับ
อืมเนียนมาก smooth เนาะในการลงโอ้โหสุดยอดเมื่อกี้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตอนลงกับตอนขึ้นสุดยอดเลย
ครับ
แบบ
แบบไงครับ
แบบ พูดไม่ได้เลยฮะ <laughs> เนาะโอ้ยนิสัยดีเด้จังได๋เพิ่นพาไปกินปิ้งตุนูอีกแล้วฮะ
มีตัวนู่วันนี้บ่มีตัวนู่นะวันนี้บ่มีตัวนู่นะ
อ่าอันนี้ก็ที่สองเนาะกำลังขึ้นสตาร์ทขึ้นอีกแล้วบัดนี้อ่าเฮามาอยู่มาฝั่งนี้เบิ่ง บรรยากาศฝั่งนี้ อ่าแล้วโอเค let's go บัดนี้ ขึ้นแล้วขึ้นแบบ smooth นะบ๊ายบายเจอกันใน อี พี หน้าเลยมาตราแฮม บ๊ายบาย